เว้ย
เออกูเป็นคนอย่างงี้ไงถ้าเกิดจะมีเรื่องนะกูพูดให้มันรู้ตัวก่อนแบบกูไม่เคยแบบเออถ้าเกิดกูพูดให้มันรู้ตัวเสร็จถ้าเกิดมันจะเอาจริงอ่ะมึงต้องมาหาเรื่องกูก่อนกูถึงจะทำ
ลูกน้องกูมาหมดทั้ง แล้วมันไม่ยอม แล้วมันมันไม่กลับด้วยนะเว้ยขากลับร้านปิดไม่กลับรอกูสองคนไอ้ท็อปกูบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวน้องมาไหมคนของกูได้ออกไปทีเดียวไม่ได้ไม่ต้องมาส่งกู
น้องๆโคตรแม่มันมาโคตรพ่อโคตรแม่เยอะเลยเฮีย
แม่งมาเป็นฝูงไอ้เหี้ย แม่งเต็มหมดเลยเหี้ยไอ้เหี้ยนี่ทำไงไม่ได้เหี้ยกลับรถรถอะไรกลับ โอ้โหแม่งมันดักรอตรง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 ที่จอดรถสองคนมันมาสี่คนอีกข้างหน้าอีกสองคน ไอ้เหี้ยล้วนไอ้นั่นก็มัวแต่ป้อสาวอยู่ ไอ้เหี้ยนั่นก็เมาเหี้ยโอ้โหแบ่งคนละคนละสอง
กลาง รถกลางไอ้สัส
คนละสองเลย
เออคนละสองเนี่ย
อ่ะเฮ้ยมาพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
แม่งจับตบบ้องหูไอ้น้ำหูไหลเลย
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เด็กที่ไหน
พร้อมแล้ว
โอ้ยเด็กเด็กที่หนูปีสอง
พวกนั้น เด็กเนาะ
โอ้รุ่นน้อยไอ้เหี้ยยุส
ช่างเฮียอะไรไม่รู้
นี่นะครับ
ช่างอะไร
อายุ
คือการแข่งขัน
ช่างช่างอุดช่างอุด
กินเบียร์หมดแก้วก่อนชนะ
เฮีย
เฮ้ยหลอดจะร่วงว่ะ
เสียต่อ
อุตสาหกรรมอ่ะ
เปิ้ลหลอดจะร่วง
โอ้ มีเฮีย
อ่ะเฮ้ยจับเตรียมตัวเตรียมตัว
เฮ้ยมึงหายใจกันให้
ยืดยืดเต็มยืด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 แขน
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
หายใจหายใจ
เต็มครับ
บอกมาบอกบอกก่อน
หายใจอ่ะ
วอร์มวอร์มครับ
วอร์ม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 
ยืนยังไงวะ
วอร์ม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 
ว่าว่าเหนื่อยกับวอร์มนี่แหละ
จะเหนื่อยตอนวอร์มนี่แหละ หักนิ้วเพื่อ
จับหลอด
โอ้หักนิ้วเพื่อจับหลอด
เฮ้ยได้ได้ได้นี่เปิ้ลได้นี่เปิ้ลได้
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ตอนอีกาเดิมเว้ยสุดแขนสุดแขน
สุดแขนเว้ย
โอ้ยเอากูจังแล้วก็ตบหัวกูแล้วแก้วกูสุดไปนี่เลยมึง
เฮ้ยฮะมีแกล้งใครใคร
เฮ้ยแต่พูดพูดจริงเว้ย
ใครแกล้งใครแกล้งเสียเลย
มันเบียร์อุ่นนะเว้ย
เฮ้ย
เออ
โอเคไหมใครแกล้งเสียเลย
ใครแกล้งฟาวเลยนะมึง
เออใครแกล้งฟาวจบ
อ่า แต่พูดจริงว่าเบียร์
เออ
เออ
อุ่นนะเว้ย
ใคร
เออ แล้วไงอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่
ใครแกล้งฟา
โอ้ย
เกี่ยว
วจบ
เวรนี้
ถ้ามึงแกล้งฟาว
เหมือนกัน
นี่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 
กูว่ามึงกับกูกินไปแค่นี้แม่งกระพุ่งแน่เลย
อ้วกแตก อ้วกแตก
มึงมึงหายได้ไปตอนกระพุ่งแล้วมึง
เออ
ทีเนี้
นี่นี่
นี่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 ผู้สนับสนุน
ยทีเด็ด
ผู้สนับสนุนใหญ่
นี่ช้างชนกันแล้วเนี่ย
อ่า
ช้างชนกัน
มึงจะไปลง
เนี่ย
เฮ้ย YouTube
Facebook ไหม
ลง YouTube
YouTube เลย
ลง
เอาลงด้วย
มันบอกว่ามันจะเอาลง
YouTube
เฮ้ยเฮ้ยถ่ายด้วยถ่ายด้วย
YouTube ด้วยอ่ะเพื่อ
ถ่ายครับผู้แข่งขันครับ
แนะนำชื่อแนะนำชื่อแนะนำชื่อ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ทอฟฟี่ผีน่ารัก
ท็อฟฟี่ปีน่ารัก
รักตุ๊กตานะ
โอ้โห
เอ้ย
แม่ง
เอ้ยท็อปท็อปท็อปฟังฟังกูช้าๆชัดๆนะเว้ยทุย
โอ้ ครับ ว่า เอ้า เป็นรักเมียคนเดียว
เปิ้ลเปิ้ลครับเปิ้ลเปิ้ล
เปิ้ลเดอะสกาครับ
รุสกา
ทำไมต้องถือสากาด้วย
จะเป็นสตาร์ก็ไม่ได้ครับ ได้สกาเดียว
แล้วไอ้นี่คือใคร
ไอ้เหี้ยตาม
ตุ่มตามน้อยแต่ชะนี
ต่อยชะนีต่อยชะนีต่อย
ต่อยชะนีครับ
แต่ชะนี
ชะนี
ชะนีมาที่นี่ไม่ได้ครับโดนต่อยหมด
อ่ะ อ่ะเราเริ่มเราเริ่มการแข่งขันยังอ่ะครับยืดสุดแขน
ครับ
ยังนี่ยังไม่หมด
ครับยืดสุดแขนครับ
สาม
โอ้แม่งช่วยเหลือกันดีว่ะ
สอง หนึ่ง
ชุด
ศูนย์
อ่าครับ ตอนนี้ตอนนี้ทำไมอะไรขึ้นเป็นไงครับเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพูดบ้างดิ
ชัดแล้วชัดแล้ว
ห้ามแกล้งนะแกล้งโดนนะ เปิ้ลเปิ้ลนำเฮ้ยท็อปนำเว้ยเฮ้ยเฮ้ยท็อปนำเว้ยเฮ้ยเฮ้ยท็อปชนะเฉยว่ะ
ไอท็อปชนะ
อ้าว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยผู้ชนะชูมือครับ
กูยอม
นี
นี่่เฮ้ย เต้นเต้นกำลังสไตล์โชว์หนึ่งเพลงตึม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  เป็นครับรู้สึกไงครับกับการพ่ายแพ้ครั้งนี้
จะไปเข้าห้องน้ำครับ
จะไปเขาปิดประตูแล้วครับ
เอาแล้วครับ
เสียเสียเสีย
เสียก่อนครับเสียก่อน
เสีย เสียลง YouTube ด้วยโจ๊ก
เสียครับควักครับ
สร้างภาพก่อนก็ได้ เดี๋ยว
มือไหน
เราคนจัง
ผมเหลือ iPhone ตัวเดียวครับ อันนี้ครับ
เสียครับ
เสีย iPhone ด้วย
เสียไอโฟนให้ผมครับ แพ้ครับ
แพ้ครับ
ครับ
มันเป็นเรื่องจริงนะครับ
นี่คือพยานนะครับ
พยาน
เอ้ยพยาน
พยาน
โอ้พยานโอเคพยานเยี่ยมเยี่ยม
มันเป็นเรื่องจริงนะครับ
มันเป็นเรื่องจริงนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้เราจะไปเที่ยวคุยตี้กันครับ
ผมจะเอาเครื่องนี้ไปจำนำครับพาเพื่อนผมไป ส่วนรัก
สวนรัก บ้านมันเข้าบ้านชมพู
ไป
สามคนร้อย
ไปเลย
ไหน
เฮ้ย
ไปเลย
ไปไปไหนวะ
ลง YouTube ลง YouTube
ไปไหนวะไปไหนวะ
สามคนร้อยไงทำคนร้อยไงจริงเหรอวะ
ไปไหนคุณทศไปทำไมวะ
เก่งไอสัตว์เก่ง
มึงต้องถามว่ากูไปทำไมวะ
นั่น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 
เก่งเหลือเกินไอ้เหี้ย
มึงต้องถามว่ากูไปทำไม
ดูนะครับดู
กูบอกเลยว่ากูไม่ไหวแก้วนี้
ดูเบียร์ที่เหลือนะครับโอ้ยยังเป็นฟองอยู่เลยอะ
อ่ะอันนี้
ครับเมื่อกี้มาใส่ใหม่ครับผมเห็นครับ
กูกูไปจริงนะเนี่ย
ไปจริงไหม
ไปจริงนะมึง
จริงไหมโอเค
มึงข้องใจไหมล่ะเปิ้ล
ไปจริง
วันนี้กูไม่ข้องใจกูว่านั่งข้องใจแน่
อันนั้นเนอ
พรุ่งนี้ถ้ามึงข้องใจมึงมาดวลกูดีกว่าไอ้ท็อป
เออได้กูไม่แคร์กูไม่ซีเรียส
มึงมาดวลเหล้ากูดีกว่า
มึงรู้จากกูน้อยไปตาม
เออ
โอ้โห
กูไม่มีหลับอ่ะพรุ่งนี้กูไม่ไปทำงานกลางวันด้วยกลางคืนกูไม่ทำ
รู้สึกรู้สึกไงกับความพ่ายแพ้ครั้งนี้
กูนั่งแดกเหล้า
ผมว่าเป็นครั้งนี้
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่
ผมต้องยอมเขาครับเป็นครั้งแรกครับผม
เอาเออจะจะกูจะจะจะ
ครั้ง ครั้งเมื่อก่อนนั้นผมไม่เคยแพ้ครับผมไม่เคยพลาดให้ใครครับ
จะ เออจะ
แต่นี่ผมต้องยอมจริงๆครับผมไม่ไหวจริงๆครับ
มึงยอมรับไหมยอมรับไหม
ยอมรับยอมแล้วครับ
ยอมรับแหมผู้
ครับเราไป
โอเคครับ
แพ้ที่ดี
สัมภาษณ์เพื่อนผมดีกว่า
ผู้แพ้ที่ดี
นี่เป็นไงครับผู้ชนะวันนี้
ผมผมเก่งอยู่แล้วอย่ามาท้ากับผมไม่แน่จริงอย่ามายุ่งกับผม
แล้วต้องลืมลืมตาก่อนลืมตาก่อน
ผมแพ้แสงนิดนึงครับทุกทีผมต้องใส่แต่แว่น
อ่านี่เป็นเพราะผมเมาแล้วครับตาเลยไม่ขึ้นครับ
โอเคโอเค
ผมก็เมาเหมือนกันครับ ครับ
แล้วพยานสองตัวเอ้ยไม่ใช่พยานสองคนว่าไงเอ้ยพยานเออ
พยานเออ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยพูดผิดเอ้ยพูดผิดเอ้ยถูกแล้ว
โอ้ยากเลย ไม่ใช่
เออ
พอพอถ้า
ยอดล้านวิวอะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ด้วย YouTube
YouTube ล้านวิวอะ
ล้านวิว
ลงเฟซก่อนดีกว่ามั้ง
ร้านเนี่ยมาดูวิว
ไม่มึง YouTube แล้วกูอัดเลย
ร้านนี้มาดูวิว
ฮะ
ร้านนี้มาดูวิว
วิวไม่เอาวิวไม่เอาห้ามพูดวิวนมใหญ่ไม่เอา
นานมามามาปิดประเด็นละปิดประเด็นละพอพอวิวนมใหญ่อะไร
เอาเหี้ยปากหมา
จบการรายงานแค่นี้ครับ
จบการรายงานกับเบียร์
ช่างป๊อกค่าแรงไม่เอาขอเมาอย่างเดียว
เมาฟรี
ขอบคุณครับ ช่างภาพ ขั้นเทพครับ ใครก็อยากได้ตัวครับ